ไปดูความน่ารักของพลายศักดิ์สุรินทร์กันบ้างดีกว่าครับตอนนี้ครบกำหนดกักตัวกักโรค สามสิบ วันตั้งแต่เมื่อวานนี้แล้วครับแต่ตอนนี้ต้องสังเกตอาการไปก่อนเพื่อรอผลตรวจอย่างเป็นทางการอีกสักระยะหนึ่งสำหรับคนที่อยากจะไปดูพลายศักดิ์สุรินทร์ที่ศูนย์ช้างลำปางเนี่ยต้องรอไปอีกสักพักหนึ่งนะครับถ้าย้ายพลายศักดิ์สุรินทร์มาที่โรงพยาบาลช้างก็สามารถเข้าเยี่ยมชมได้ครับ พลายศักดิ์สุรินทร์ยังคงใช้ชีวิตอยู่ในศูนย์กักกันโรคศูนย์อนุรักษ์ช้างไทย ค่อนข้างผ่อนคลายครับมีควานช้างสามคนดูแลอย่างใกล้ชิดเมื่อวานนี้เนี่ยครบกำหนด สามสิบ วันในการกักโรคแล้วนะครับแต่ต้องรอต่อไปจนถึงวันที่ สาม สิงหาคมเพราะต้องรอเก็บตัวอย่างครั้งสุดท้ายแล้วก็รอผลตรวจอีก เจ็ดถึงสิบ วันให้แน่ใจครับว่าช้างมีสุขภาพดีไม่เป็นโรคติดต่อถ้าโอเคแล้วก็จะย้ายไปยังโรงพยาบาลช้าง ด้านนายสุรัชชัยอินวิเศษผู้อำนวยการสำนักสถาบันคชบาลแห่งชาติบอกว่าสัตวแพทย์ต้องรอผลการตรวจเลือดครั้งสุดท้ายนะครับน่าจะประมาณกลางเดือนก็คือ สิบเอ็ดถึงสิบสอง สิงหาคมนี้ ตอนนี้พลายศักดิ์สุรินทร์มีความคุ้นเคยกับควานช้างเป็นอย่างดีครับเบื้องต้นเนี่ยฝึกให้ขึ้นรถแล้วก็ทำความคุ้นเคยกับสถานที่ไปเรื่อยๆให้เตรียมตัวย้ายไปยังโรงพยาบาลช้างจังหวัดลำปางครับเพราะต้องอยู่ใกล้ชิดกับสัตวแพทย์ในการดูแล ส่วนการเข้าเยี่ยมชมเป็นข่าวดีนะครับจะเข้าไปเยี่ยมชมพลายศักดิ์สุรินทร์ได้แล้วที่โรงพยาบาลช้างครับโดยเบื้องต้นเนี่ยจะมีการจำกัดเวลาในการเยี่ยมชมเพื่อไม่ให้กระทบกับการรักษาช้างต้องใช้ควานช้างสามคนแล้วก็สัตวแพทย์ดูแลอย่างใกล้ชิดครับ
ควานช้างบอกว่าถือว่าเป็นพฤติกรรม